วิธีวัดความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดด้วยเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนั้นสำคัญอย่างไรและมีวิธีการใช้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เก๋เล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะเก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วรอเตียงอยู่ที่บ้านหรือบางคนเนี่ยอาจจะกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ในระหว่างรอเตียงเนี่ย การประเมินตัวเองนะคะ ก็สำคัญมากๆนะคะ การประเมินความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเรานะคะ ก็จะสามารถระบุได้ค่ะว่าปอดของเรายังทำงานดีอยู่หรือเปล่า ร่างกายของเราได้รับออกซิเจนเพียงพอไหมนะคะ มีภาวะพร่องออกซิเจนแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเจ้าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ และเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราสามารถซื้อหามาใช้ที่บ้านได้ เช่นเดียวกับเครื่องวัดความดันหรือว่าเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดค่ะ เราก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านขายอุปกรณ์การแพทย์ทั่วไปนะคะ หรือบางทีก็มีใน Lazada Shopee ก็มีค่ะ ก็เลือกเอาตามที่เราสะดวกแล้วก็ที่มีมาตรฐานปลอดภัยเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะจะทำงานโดยปล่อยคลื่นแสงค่ะ จากด้านบนเล็บนะคะ ลงไปทางล่างแล้วเขาก็จะวัดปริมาณฮีโมโกลบินค่ะ ในเลือดของเรานะคะ แล้วก็ประเมินผลออกมาค่ะ วิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆนะคะ เครื่องนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เครื่องจะมีลักษณะคล้ายๆ ที่หนีบผ้านะคะ หนีบได้แบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือเราหนีบนิ้วของเรานะคะ จริงๆสามารถใช้ได้ทุกนิ้วนะคะ แต่มีงานวิจัยค่ะบอกว่าค่าที่ เสถียรที่สุดดีที่สุดก็คือ คือนิ้วกลางข้างขวานะคะ หรือถ้าเราไม่สะดวกนิ้วนี้ก็สามารถใช้นิ้วโป้งได้ค่ะ แต่จริงๆก็วัดได้ทุกนิ้วค่ะ ให้เราเปิดเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ หนีบนิ้วของเราค่ะ รอให้เขาประเมินผลแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยว ผลก็จะขึ้นมานะคะ ค่าปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็นค่าปกติว่าว่าเรามีระดับความเข้มข้นของออกซิเจนอยู่ในระดับปกตินะคะ ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบห้า ลงมานะคะ จนถึง เก้าสิบ ก็มีภาวะ ที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว เริ่มออกซิเจนต่ำแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะคะ นั่นแสดงว่าเรามีภาวะพร่องออกซิเจนแล้วค่ะ แสดงว่าปอดของเราเริ่มมีปัญหานะคะ อาจจะเชื้ออาจจะลงปอดหรือเริ่มอาจจะมีปอดอักเสบได้นะคะ ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ ต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ แจ้งโรงพยาบาล เพื่อคุณหมอเนี่ยเขาจะได้รีบประเมินอาการนะคะ อ่า ค่าของเก๋มาแล้วนะคะ ข้างบนนะคะเป็นปริมาณออกซิเจนนะคะ ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้างบนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีออกซิเจนที่เข้มข้นนะคะ ใช้ได้นะคะ ตัวล่างนะคะจะบอกค่าอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ หรือเพานั่นเองนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะคะ ก็ทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน ค่าปกตินะคะ เวลาใส่นะคะ ให้เราใส่นิ้วไปจนชนด้านในสุดเลยนะคะ ใส่ให้สุดแล้วก็ปล่อย นะคะ รอเขาประเมินผลแค่นี้นะคะ ขณะวัดนะคะก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ผ่อนคลายเพื่อให้ปอดเนี่ยได้รับออกซิเจนมากที่สุดแล้วภาวะนั้นน่ะเรามีออกซิเจนเท่าไหร่ก็จะก็จะเป็นการประเมินออกมานะคะว่าในเวลาที่เราแบบสูดหายใจเต็มปอดผ่อนคลายที่สุดค่าออกซิเจนเราอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะคะ ก็เวลาที่เราวัดนะคะ เราควรจะจดเวลาที่วัดแล้วก็ค่าออกซิเจนเท่าไหร่เพาเท่าไหร่นะคะ จดไว้นะคะ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติขึ้นมา คุณหมอก็จะดูที่เราจดไว้แล้วก็ประเมินอาการให้เราได้ก็จะสะดวก ในการดูประวัติของเราค่ะ บางครั้งการมีภาวะพร่องออกซิเจนก็จะไม่แสดงอาการนะคะ คือมีอาการปกติไม่เหนื่อยไม่หอบนะคะ แต่ออกซิเจนเนี่ย drop ลงมาก อันนั้นเรียกว่าภาวะ happy hypoxia นะคะ หรือที่เรียกว่า silent hypoxia ก็คือการมีภาวะพร่องออกซิเจนแต่ไม่แสดงอาการอะไรเลยนะคะ แบบนี้อันตรายมาก เพราะว่าเราพร่องออกซิเจนแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีภาวะเหนื่อยอยู่ จุดที่พร่องมากๆนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการหอบแล้วก็พร่องแบบฉับพลันนะคะ มีอาการรุนแรงแบบทันทีทันใดนะคะ อันนั้นก็จะทำให้ได้รับการช่วยเหลือที่ไม่ทันท่วงที แล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นการประเมินออกซิเจนที่ปลายนิ้วก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ ถ้าเราพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านระหว่างรอเตียงนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่า ภาวะการทำงานของปอดเราเนี่ย ยังดีอยู่หรือไม่นะคะ มีออกซิเจนพร่องไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ